แห่ขบวนบั้งไฟ
น้องส้มโอนะคะนายอมรบุตรวันน้องเทคโน
มีแต่คนสวยๆนะคะแต่คนสวยๆ
คู่ที่สองนางสาวเพชรรนันจันทโสน้องอ๋อย นะคะน้องอ๋อแอมนะคะนายระพีพันธ์ควรชัยน้องพี คู่ที่สามนะคะ
ฝนตกฝนตก
นางสาววราการจันทวันน้องเดียคู่กับนายณัฐพัฒน์ศรีอุดมนะคะน้องวิกนะคะสำหรับคู่ที่สี่นะคะนางสาวกับวิธิดาเรืองสว่างนายทิติพลนันทลานะคะน้องไอซ์ค่ะ
นั่นคือ
สำหรับขบวนอลังการแพรวานะคะป้ายเดี่ยวน้องแคทนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะขบวนอลังการแพรวากาฬสินธุ์นะคะ
ครับผม
เมื่อสักครู่นี้ สำหรับช่วงนี้นะคะมีฝนโปรยปลายพี่น้องประชาชนก็อย่าลืมพกร่มด้วยนะคะ
ครับ นี่คือการชุ่มเย็นนะครับไม่ให้ร้อนเนาะนะครับให้พี่น้อง งาน มหกรรมบุญบั้งไฟแพรวากาฬสินธุ์ของเรา
ค่ะสำหรับนางอลังการแพรวานะคะผ่านไป
ขบวนที่สองดูสวยงาม โอ้ยขับรถเร็ว
ฝนไม่ตกอย่างนี้มาหลายปีแล้วนะคะสำหรับ งานประเพณีบุญบั้งไฟ
ขบวนดอกไม้
สู้ครับ
สู้ไหมคะสู้เนาะ
สู้สู้
สู้เลย
กำหนดการพิธีเปิดงานในปีนี้นะคะพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะจากท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะนายอนุทินชาญวีรกูล
เป็นของดีที่สุดนะครับเป็นของดีที่สุดโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อนะครับพี่น้องถ่ายรูปเอานะครับสุดยอด
สวยงามสวยงาม
นะครับประเพณีของเรา นะครับบุญบั้งไฟแพรวากาฬสินธุ์
โอ้สวยงาม
นะครับ ซึ่งเป็นบุญที่ นะครับ ที่พวกเรานะครับได้สร้างนะครับได้จัดมาตั้งแต่ ปู่ย่าตายายเนาะนะครับตั้งแต่ พวกเรายังไม่มีไมค์นะครับเป่าประกาศไปนะครับ เราที่
จองบริเวณข้างทันโชติการดุลนีน้องอิงอิงนะคะท่านที่สามนางสาวทิพานันผ่านโพคำน้องบิ๊กนิกนะคะมาคู่กับนางสาวอริสาลุนโสภาน้องปีใหม่ค่ะอันนี้เป็นขบวนผู้ถือป้ายของ พี่น้องหมู่สองของเรานะคะ สำหรับผู้ถือป้ายพระบรมฉายาลักษณ์นะคะคนที่หนึ่งค่ะเด็กหญิงสุภาผ่านโพคำน้องปอยนะคะกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนคำม่วงนะคะมาคู่กับเด็กชายอัครวุฒิภูมิลินน้องโฟกัสค่ะ เป็นขบวนแห่แสดงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวภูไทยบ้านโพนของเรานะคะ ก็ผู้ร่วมขบวนก็ใส่ชุดนะคะภูไทยดั้งเดิมนะคะ มาในเสื้อ ภูไทยสีขาวนะคะ ใส่สิ้นหมี่สบายด้วยผ้าสบายไหมแพรวาสีแดง
สวยงามสวยงาม
ค่ะ แล้วก็ ใส่ชุดนะคะพายกระมงกระยังนะคะกระมองนะคะพายกระมองคือจังบันโพนนะคะ อันนี้เป็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวผู้ไทยบ้านโพนของเรานะคะ เวลาจะไปทำบุญตักบาตรที่วัดก็จะ